100,000 บาทนะคะ ได้วัว 5 ตัวกับชุดบรามันขาวหล่อๆแบบนี้เลยค่ะพี่ดูนะ 1 2 3 4 5 นะคะวัวอายุนะคะ 1 ปีต้นๆนะพี่กับชุดนี้ 105,000 ตัว คุ้มค่ากับพี่แน่นอนค่ะ เข้ามาดูกันทีละตัวเลยค่ะ นี่พี่ดูเลยนะสำหรับพี่ๆที่ต้องการวัวไปทำฝูงนะคะ มีงบ 100,000 พี่ต้องจัดชุดนี้ไปเลยค่ะ
ตกมา ตกลงเนี่ย
พี่ สำหรับชุดนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามน้องบิวได้ที่เบอร์ 0954294091 นะคะมีบริการส่งทั่วประเทศนะคะ ให้พี่ๆถูกใจยังไงหนูก็ส่งได้แน่นอนค่ะ